นี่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 ดูดิดูนี่ดูนี่ดูกันดิ
ดูดิ
นี่ดูดิดูนี่มันเป็นตัวแปรงมันจะมีแบบพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนานาเห็นไหมจะเป็นแปรงเป็น brush เป็นอะไรอย่างงี้ตัวคีบคีย์บอร์ดและไอหัวข้างบนเนี่ยมันจะไว้แบบปัดกวาดเช็ดถูอะไรพวก AirPods เราและไอ้ด้านเนี้ยมันจะเป็นแบบแหลมๆเอาไว้แงะขี้หูอะไรพวกนี้แล้วดูที่พี่สั่งมาเลย นี่ถ้าเรากดงี้ใช่ไหมนี่ปุ๊บจะเป็นแปรงนี่ถูกต้อง
เออดูดีดูดี
เป็นแปรงดูดีข้างในไอ้จริงๆไอ้เนี่ยมันกดได้นะมันเป็นเหมือนแบบเป็นสเปรย์แล้วก็แบบว่ามือถือเราอะทำความสะอาดงี้ได้
ฉีดไม่ออก
และนี่คือไม่มีน้ำยา
ไม่ออก
น้ำยา ดูไม่มีน้ำยาให้กูไอ้คน
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
ไม่หาย
น้ำยาไม่มีแล้วอะไรอีกข้างในนี่ตัวคีย์บอร์ดอันนี้ดีอันนี้ชอบเลยอันนี้ดีเอาไว้แบบแงะ
ไปหาซื้อเอาเอง
ลองใช้โชว์ลองใช้โชว์ลองใช้โชว์
คีย์บอร์ดออกมา ดูนะตอนมันแงะแบบง่ายมากเลยจึ๊กแล้วก็ดึงโคตรง่าย
Easy เออ
อันนี้ดี
แล้วก็พัก
แล้วก็พังนะ
บ้านกูอยู่ที่
ดูนี่เลยนี่นะหัวแปรงเป็นอย่างนี้นะด้านอะไรด้านซ้าย
อ่าโอเค ดูซ้ายก่อนดูซ้ายก่อน
ด้านซ้ายด้านซ้ายฮะตรงนะตรงเล็งดูด้านขวามันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นแล้วควรจะแหลมๆแล้วดู
อ่า แหลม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 ใช่ไหมแหลมแหลม
ไม่เห็นแหลมเลย
คือเหี้ยอะไรวะไม่เห็นตรงปกเลยอย่างเหี้ยเลยอันอื่นตรงนะเว้ยนี่เหี้ยอะไรอะ
ไอ้เหี้ยใส่ผิด ไอ้เหี้ยกูจะตาย
อย่างเหวอแม่งโคตรมั่ว